แล้วตอนนี้เราถึง 150,000 เมตร โอ้โห หลังจากวิ่งมา 2 ชั่วโมงนะครับ ในที่สุด ทีนี้ก็เหลือแค่การจับทีเล็ก ติดไม้ติดมือกลับไปสักตัวหนึ่งนะ อุ้ยนั่นไงสไปโนเกิดแล้วข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าครับ มาน้องสไปโนโอ้โหแต่ว่ามันเล่นยากนะตัวนี้มันไม่เหมือนสิงโตนะครับสิงโตมันชนสัตว์ตัวอื่นได้สบายๆแต่ตัวนี้มันต้องระวังนิดนึงโอ้ เฮ้ยอย่ามาชนดิมันวิ่งช้าด้วยเนี่ยมันจะโดนสัตว์ตัวอื่นชนเอาเราต้องขี่สไปโนให้ได้120วินาทีขึ้นไปนะครับแล้วทีเล็กจะเกิดนี่คือเงื่อนไขที่พี่รู้มาที่ 150,000 เมตรรู้สึกว่าสัตว์ต่างๆจะวิ่งเร็วมากนะ <laughs> หรือว่าตัวเรามันวิ่งช้าวะ อุ้ยนั่นไงทีเล็กเกิดแล้วทีเล็กเกิดแล้วไป ไป ไปโอ้โหดีมาแล้วครับโอ้โหโอ้โหจอสั่นจอสั่น <laughs> จอสั่นแต่ตอนนี้เราต้องใช้สมาธิกับการจับมันก่อนครับมันวิ่งช้ามากเลย ดูเหมือนว่า skill T-Rex ก็คือมันจะคำรามนะครับแล้วก็จะทำให้สัตว์ต่างๆเนี่ยวิ่งหนีไม่ได้ทำให้ชนได้นะเมื่อกี้ลองชนไปทีนึง หายไปหนึ่งหัวใจ อุ้ยอุ้ยตอนนี้ทีเล็กโกรธทีเล็กโกรธ โกรธเกลี้ยว อุ้ยทีเล็กพุ่งทีเล็กพุ่ง อ๋อมันมี skill พุ่งด้วยเหรอ โอ้อยู่ดีก็เกลี้ยวกล่อมนะครับโอ้นี่ไงนี่ไงเอาชนเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งนะ ขอจับให้ได้ก่อน ขอจับก่อนขอจับก่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอทีเล็ก โอ้ยโอ้โห โอ้โหอยากตะโกนให้สุดเสียงแต่ไม่ได้ครับเดี๋ยวข้างบ้านด่า จบที่ 155,844 เมตรนะครับตายไป3รอบแถมยังจับทีเล็กไม่ได้อีกโอ้จะบ้า